วิธีการสมัครสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย วันนี้สมาคมบัณฑิตตาบอดไทยจะมาแนะนำขั้นตอน และวิธีการสมัครสมาชิกสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคม เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปรับชมขั้นตอนการสมัครอย่างละเอียดไปพร้อม ๆ กันได้เลย ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่เพจ Facebook ของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย จากนั้นเลื่อนลงมาที่ข้อมูลเพจ จะพบลิงก์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี เอส บี ดอท เน็ต กดเข้าไปจะพบหน้าเว็บไซต์ของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว ให้เลื่อนไปหาเมนูคำว่า สมัครสมาชิก ภายในจะมีใบสมัครให้เลือก สอง ประเภท คือ สมาชิกสามัญและสมาชิกวิสามัญ จากนั้นสามารถเลือกสมัครตามประเภทที่ต้องการได้เลย หลายคนอาจกำลังสงสัยว่า สมาชิกสามัญกับสมาชิกวิสามัญต่างกันอย่างไร ขอสรุปแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังค่ะ สมาชิกสามัญคือผู้พิการทางการเห็นที่เรียนจบระดับปริญญาตรีขึ้นไป พูดง่ายๆ คือเป็นบัณฑิตตามชื่อของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนั่นเอง สมาชิกวิสามัญคือผู้พิการทางการเห็นที่ไม่ได้เรียนจบในระดับปริญญาตรี ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกวิสามัญของสมาคมได้เช่นกันค่ะ
เมื่อกดเข้ามาในหน้าใบสมัครสมาชิก จะพบกับรายละเอียดและขั้นตอนการสมัคร อ่านรายละเอียดให้เข้าใจ ก่อนเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นคำว่า ดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัคร จากนั้นกดดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครได้เลยค่ะ
เมื่อกรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ให้เตรียมเอกสารประกอบการสมัครให้ครบถ้วนตามที่สมาคมกำหนด พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารทุกแผ่น จากนั้นจัดส่งใบสมัครและเอกสารประกอบทั้งหมดมาที่ สมาคมบัณฑิตตาบอดไทย หกสิบแปดทับสี่ ซอยวชิรธรรมสาธิต สิบสี่ ถนนสุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง เขตบางนา กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์
เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยได้อย่างง่ายดาย เพื่อร่วมกิจกรรมและโครงการดีๆของสมาคม สามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของสมาคมได้ที่ เพจ Facebook สมาคมบัณฑิตตาบอดไทย เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี เอส บี ดอท เน็ต ช่อง YouTube TGSB สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ